สวัสดีครับ พบกับเล็กซาวส์รถไถฟางซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามากินขนมโกร๊ชนะครับ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าขนมโกร๊ชครับ ภาษาไทยไม่รู้ครับ ภาษาพื้นบ้านขนมโกร๊ช แปลว่าขนมลูกมะนาวครับ ไอ้นี้บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสีออกเหลืองๆ นี่มันจะเป็นไส้ถั่วเหลืองนะครับ แต่ถ้าไอ้ที่เป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ มันจะเป็นไส้หวาน ไส้มะพร้าวคั่วนะครับ ขนมโกร๊ชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้จะไส้อะไรครับ วันนี้มีอะไรกินตอนเช้า กินขนมโกร๊ชนี่แหละครับ เป็นไส้